ซึ่งคนที่จะมารับบทเป็น Winston ตอนหนุ่มเนี่ยก็คือคนนี้ครับ คนนี้ชื่อว่าคอลินวูดเดล หนังตะลุง Hot News ผมจะมาพูดถึงซีรีส์ที่เป็นภาคแยกของ JohnWick ครับ กับซีรีส์ที่ชื่อว่า The Continental The Continental ครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดถึงอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์มาเยอะมากๆเลยนะว่า The Continental เนี่ยจะมีการทำเป็นซีรีส์ภาคแยกออกมา ไอ้ The Continental คืออะไร ใครจำโรงแรมที่อยู่ใน JohnWick ได้ครับ ในจักรวาล JohnWick มันจะมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งมันชื่อโรงแรม The Continental เป็นโรงแรมที่ให้บริการสำหรับผู้ที่เป็นนักฆ่าที่อยู่ในนี้ครับ แล้วก็ในโรงแรมเด็กจะห้ามฆ่าฟันกันนะ เพราะฉะนั้นไอ้โรงแรมเนี่ยฮะจะมีเรื่องราว มีเรื่องราวมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่มันแตกต่างจากโลกปกติทั่วไปอยู่ในนี้ครับ ซึ่งในโรงแรม The Continental ก็จะมีบริการหลากหลายครับ ผมชอบคำศัพท์ที่ ที่ใน JohnWick เขาใช้กันนะ จัดโต๊ะดินเนอร์ให้หน่อย หมายความว่ามาเก็บศพให้หน่อย อ่าผมอยากลองชุด หมายความว่าตัดชุดสูทกันกระสุนให้หน่อย มีของหวานไหม ผมอยากผมอยากจอง ผมอยากทานอาหารหรือสักอย่างเนี่ยมีของหวานไหมหมายความว่ามันจะไปซื้อมีดซื้ออาวุธที่จะมาใช้ฆ่าคนอะไรมันมันจะมีอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีคำศัพท์ประมาณเนี้ยที่อยู่ในโลกของนักฆ่าอย่าง JohnWick นั่นเองครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นของ The Continental ครับจะเป็นเรื่องราวของตัวละครคนนี้ครับ Winston Winston เนี่ยจะเป็นเหมือนเพื่อนของ JohnWick เป็นผู้จัดการโรงแรมนั่นเองครับในสาขาของ ของถ้าจะไม่ผิดว่าของนิวยอร์กไหมอ่าตัวของ Winston เป็นผู้จัดการโรงแรมครับทีนี้ครับตัวของ Winston เนี่ยฮะในเวอร์ชั่นของซีรีส์ The Continental เนี่ยคือจะย้อนกลับไปตั้งแต่ Winston เป็นหนุ่มๆเลยครับซึ่งคนที่จะมารับบทเป็น Winston ตอนหนุ่มเนี่ยก็คือคนนี้ครับคนนี้ชื่อว่าคอลินวูดเดลนะฮะนักแสดงจากซีรีส์ The Original แล้วก็ The Flight Attendant นะฮะมารับบทเป็น Winston ในวัยหนุ่มนะครับโดยในครั้งนี้นอกจากจะได้นักแสดงที่มารับบทเป็น Winston ในวัยหนุ่มแล้วนะครับก็ยังมีนักแสดงอย่างเมลกิฟสันมาร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะฮะยังไงรอคอยติดตามกันได้ครับว่าซีรีส์จะออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะฮะตอนนี้ความยาวที่ปล่อยออกมาคือสามตอนนะแต่ว่าจะมีตอนหนึ่งคือยาวเก้าสิบนาทีเท่ากับหนังใหญ่หนึ่งเรื่องเลยแล้วก็จะออกฉายทาง Star ที วี ของสหรัฐอเมริกาครับโดยที่ผู้กำกับก็คืออัลเบิร์ตฮิลนะฮะอัลเบิร์ตฮิลเนี่ยเคยกำกับอย่าง The Book of Eli เอาไว้แล้วนะครับก็รอคอยติดตามกันได้นะฮะน่าน่าติดตามมากๆเลยว่าตัวของคอลินวูดเดลเนี่ยจะมารับบทเป็น Winston ตอนหนุ่มเนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนผมว่าน่าจะเฟี้ยวน่าดูเพราะว่าอยู่กับ JohnWick ได้นั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel